แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ กันตอนที่ 3 กันนะครับ ขั้นผู้อาวุโสงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น ที่มาของหยกชิ้นนี้คืออะไรกันแน่ หยกชิ้นนี้ เคยเป็นอาวุธวิเศษของเย่ชา กษัตริย์ผู้ปกครองลัทธิอสูรเมื่อ 800 ปีที่แล้ว นิกายอสูร เป็นนิกายเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่มีต้นกำเนิดจากวัดแห่งหนึ่งในดินแดนที่แห้งแล้ง ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน แต่ว่าณตอนนั้นมันถูกทิ้งร้างมาเป็นพันๆปี จนกระทั่งเมื่อ 800 ปีก่อน มีชายปริศนาผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา ชายผู้นั้นมีชื่อว่าเย่ชา ใช่แล้วล่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าเคยได้ยินมา เจ้าเย่ชาเป็นคนที่โหดเหี้ยม มันฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมากมายเพื่อที่จะจัดตั้งกลุ่มลัทธิอสูรขึ้น และนับตั้งแต่นั้นมากลุ่มลัทธิอสูรก็ได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ นิกายผี และนิกายปีศาจ เมื่อ 3 เดือนก่อนได้เกิดการขัดแย้งขึ้น ครั้งในดินแดนปีศาจและได้มีการรวมตัวกันของเหล่าปีศาจเพื่อไปโจมตีกลุ่มลัทธิอสูร หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นสิ้นสุดลงจึงทำให้หัวหน้ากลุ่มลัทธิอสูร เย่เทียนชิงเสียชีวิตลง แต่ข้าได้ยินมาว่า เย่เทียนชิงมีลูกชายคนหนึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาและก่อนที่เย่ชิงจะตายเขาได้ทิ้งคำพูด หนึ่งให้กับลูกน้องของเขาว่า ช่วยพาลูกชายของข้าไปยังดินแดนใจกลางด้วย ในตอนนั้นมีปีศาจหลายตนปรากฏตัวขึ้น ในดินแดนใจกลางและพวกมันกำลังตามล่าลูกชายของราชาปีศาจ เย่เทียนชิง เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่เด็กคนนี้อาจจะเป็น คออีเค เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าไม่พบเจออะไรนอกจากเด็กคนนี้อีกแล้ว เอ๊ะ ใช่ ดูเหมือนว่าจะมีธงอยู่ด้วย เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เฮ้ย นั่นมันธงจิตวิญญาณเลือดดิ เอ๊ะ มันเป็นอาวุธเวทมนต์ที่ชั่วร้ายและทรงพลังของปรมาจารย์ผีงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ราชาปีศาจเย่เทียนมีลูกน้องคนสนิทคือบรมจารย์ผี และอาวุธเวทมนต์ที่เขาใช้ก็คือสิ่งนี้แหละ ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะเป็นลูกชายของเย่เทียนชิงจริงๆสินะ แต่ทำไมเขาถึงมาปรากฏตัวที่ภูเขาคางหยุนได้ล่ะ ราชาลิง ขอบคุณท่านมากท่านราชาลิง นี่อาจจะเป็นโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาพบเจอกับเด็กคนนี้ก็ได้นะ เจ้าขี้เมา เจ้าอยากจะอุ้มเด็กคนนี้สักหน่อยไหมล่ะ นี่เจ้าอยากจะให้ข้าอุ้มเด็กคนนี้จริงๆงั้นเหรอ แต่ว่าเด็กคนนี้เป็นถึงลูกชายของราชาปีศาจเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมักจะมีจุดเริ่มต้นของมันอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าพ่อของเด็กคนนี้จะเป็นคนที่ชั่วร้ายมากขนาดไหน แต่ว่าเด็กคนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ข้าหวังว่าเด็กคนนี้จะเลือกเดินทางในทางที่ถูกต้อง ข้าไม่อยากเห็นเด็กคนนี้ต้องจบชีวิตลงแบบพ่อของเขา ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เคยมีลูกมาก่อนก็เถอะ แต่ว่าข้ารู้สึกข้าคุ้นเคยกับเด็กคนนี้ยังไงไม่รู้สิ นี่เจ้าขี้เมา เด็กคนนี้ยังไม่มีชื่อ เจ้าอยากจะตั้งชื่อให้เด็กคนนี้สักหน่อยไหมล่ะ คือ ข้าว่าสิ่งที่เจ้าพูดมันยากเกินไปที่จะให้ข้าทำนะ ต่อตอนที่ 4 กันนะครับ นี่ ข้าเป็นคนเจอเด็กคนนี้คนแรก ข้าขอตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ได้ไหม ต้นตระกูลของเขามีคำว่าเย่ เรียกเขาว่าเย่เซียนชี ให้เหมือนกับชื่อของข้าดีไหมล่ะ ไม่เอานะ เซียวชี แบอีเจ้าบอกว่าเจ้าไปเจอเด็กคนนี้ที่ใต้น้ำตกฮางเซียวชวนใช่ไหมล่ะ ข้าคิดว่าเด็กคนนี้ควรจะมีชื่อว่า เย่เซียวชวนดีไหม นี่เจ้าขี้เมา เจ้าคิดว่าชื่อนี้เป็นยังไงล่ะ โอ้ ข้าคิดว่าชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่ดีนะ ตอนนี้เจ้ามีชื่อว่าเย่เซียนเชียว เย่นชีขอโทษนะครับ เย่เซียนเซียวชวน เย่เซียวชวน ส่วนข้านั้นมีชื่อว่า เหยาเซียนฉี พอเจ้าพูดได้แล้วเจ้าต้องเรียกข้าว่าพี่สาวนะ ฮ่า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  จิ้งจอกน้อย อายุของเจ้าก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ เจ้าจะเป็นพี่สาวของเด็กคนนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย ถ้าเจ้าพูดเรื่องอายุข้าอีกทีแล้วก็ ข้าจะฆ่าเจ้าซะตรงนี้แหละ หยุดเลยนะ เจ้าจะไปไหนนะ่ะ นี่สาวน้อย แน่จริงก็จับข้าให้ได้สิ ฮ่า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 15 ปีต่อมา ณ ยอดภูเขาสูงสุด บ้านสาวก เย่เซียนซวน ไอ้เจ้าโรคจิต เอ๊ะ อย่าตีข้าสิ เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกนะ เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำอะไรลงไป เอ๊ะ วันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ไอ้เจ้าโรคจิต เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ไอ้เจ้าบ้า อย่าหนีนะ นี่เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เอ๊ะ ข้าจะออกไปในสภาพนี้ไม่ได้ เสี่ยวชวน เจ้ารอข้าก่อนเถอะ ข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเมื่อไหร่ ข้าจะไปคิดบัญชีกับเจ้าแน่ เอ๊ะ เธอไม่ตามข้ามาแล้วงั้นเหรอ วุบปุ๊บวุบซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่มีใครแล้วใช่ไหม เจ้าน้องชาย เจ้าได้มันมาหรือเปล่า ข้าเกือบจะโดนเธอฆ่าเพราะอีแค่รองเท้าข้างเดียวงั้นเหรอเนี่ย ว้าว มันช่างเป็นรองเท้าที่งดงามมาก นี่เร็วเข้า ตามที่เราตกลงกันไว้ข้าต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว เอ๊ะ กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ